คิดยังไงถึงจ้างแพรวพราวแสงทองมาปิดวิก และที่สำคัญพี่น้องขาสถานที่เป็นสถานที่นะคะ จังหวัดเล็กๆ หรือว่าอำเภอเล็กๆ อย่างภูเรือจังหวัดเลย
ค่ะ
ซึ่งก็มีกระแสนะคะบอกว่าแพรวพราวแสงทอง หรือว่าคณะหมอลำแสงทองเนี่ยกระแสเงียบงานน้อยผู้จ้างขาดทุน แล้วทำไมนะคะ
อืม
ผู้จ้างถึงยังจ้างอยู่
อืม
อ่ะวันนี้เรามาฟังนะคะ ชัดๆกันเลยนะคะว่าจ้างแพรวพราวแสงทองแล้วนั้นน่ะ ผู้ชมน้อยจริงไหมหรือว่าขาดทุนจริงหรือเปล่าเนาะอย่างวันนี้นะคะสำหรับผู้จัดหมอลำนะคะ
อืม
น้องกุ๊กสาวกุ๊กเขมราฐนั่งอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ก่อนอื่นเราสองคนก็ขอกราบสวัสดี FC แฟนคลับนะคะแฟนหมอลำทุกคนเนาะเป็นยังไงสาวกุ๊กอย่างที่สาวไอพูดมาเมื่อกี้นี้
สวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นยังไงเหรอเราจัด คิดยังไงถึงมาจัดเอาหมอลำแพรวพราวมาลงใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าทุกคนจะมองว่ากระแสแพรวพราว drop ลงแต่ก่อนที่มีประเด็นกระแสดราม่าอะไรเรื่อยๆใช่ไหมเออแล้วดราม่านะไม่ได้หยุดแค่
ต่างๆ
แต่ก่อนตอนนี้ก็ยังมีอยู่ทุกวันทุกวันแต่ทำไมเราตัดสินใจ ได้เอาแพรวพราวมาลง
อืม
ปิดวิกเก็บบัตรเขาเอิ่นเก็บบัตรนะพี่น้องเนาะทำไมเราถึงกล้าตัดสินใจเหรอเพราะเรามั่นใจในตัวของพี่สาวเราพี่แพรว
อืม จ้ะ
รู้สึกว่าเราก็ คนที่คัดค้านส่วนมากเขาหวังดีกับเรา
อืม
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วเราก็ไม่ได้คือไม่ได้หยุดเพราะเราตั้งใจไว้แล้ว
อืม อืม
ว่าเราอ่ะจะจัดหมอลำสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็เลยบอกว่าอ่ะขอเสียงสักครั้งนะ
อืม อืม
เราก็น้อมรับคำเพื่อนนะ เพื่อนพี่อ่ะก็คือเราน้อมก็คือเขาเป็นห่วงเราแหละ
อืม อ่ะ
เออน้อมรับคำเป็นห่วงแล้วก็เลยว่าอ่ะเราขอสู้สักตั้งนะยังไงเราก็จะจ้างเพราะเราตั้งใจไว้แล้วในความตั้งใจของเรา
จ้ะ อืม
เราไม่ผิดหวังที่เรา
อืม อ้าวสาวกุ๊กบ่าวโจ้โทรมา
อ่ะ อ่ะโอเค
บ่าวโจ้โทรมาพี่น้องคะ
ค่ะ
สวัสดีครับสาวกุ๊กว่างบอ
กำลังอัดคลิปอยู่ค่ะว่ายังไงคะ
เอา โอ้สาวกุ๊กเขมราฐด้วยครับเด้อ
ค่ะ
จากช่องกุ๊กเขมราฐนะครับก็คือทำข่าวหมอลำกับพวกเรานี่แหละแต่ล่าสุดได้ผันตัวเป็นเจ้าภาพนะครับจัดหมอลำแพรวพราวแสงทองมาลงที่ภูเรือวันที่7กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาล่าสุดเลย
ค่ะ ค่ะ
เราจะมาขอเปิดใจเจ้าภาพกันงานนี้ยังไงคนอยากรู้มากๆว่าได้กำไรหรือขาดทุน
ค่ะ ค่ะ
อืม
วันนี้ก็มาอยู่กับทางบ่าวโจ้ดีไซน์กับสาวสีเมืองเลยนะครับฝั่งนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝั่งนี้ก็อยู่กับสาวไอช่องมังหมอลำนิวแล้วก็ช่องสาวกุ๊กเขมราฐค่ะ
อ๋อมีสาวไออยู่ด้วยสาวไอ
ค่ะ ค่
ใช่
ช่องหม
ะ
สาวกำลังสัมภาษณ์สาวกุ๊กอยู่เลย
อลำนิว แล้วก็สาวกุ๊กเขมราฐนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ครับผม
งั้นเรามาสัมไปพร้อมๆกันค่ะบ่าวโจ้
เราจะมา เข้าประเด็นกันเลยดีกว่า นะ
เรามาสัมสาวกุ๊กไปพร้อมๆกันจ้ะ
ค่ะ
ได้เลยป้า อ่ะสี่ช่องตอนนี้นะพร้อมๆกันนะ
จ้ะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
อยากรู้มากๆเลย
ค่ะ
อืม
7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย คือตอนแรกเนี่ย ที่จะจ้างหมอลำแพรวพราวแสงทองมาลงเนี่ย ได้ข่าวว่ามีเสียงคัดค้านด้วยจริงหรือ
ค่ะมีค่ะ
อ่า
ก็ส่วนมากก็เป็นเพื่อนพี่ๆคนที่เขาหวังดีด้วย เพราะก่อนหน้านั้นมีหมอลำวงใหญ่มาลงแล้วเขาก็คือเหมือนว่าไม่ได้กำไรเหมือนว่าขาดทุนอะไรอย่างนี้เขาก็
อืม อืม
อืม
หวังดีกับเราแหละกลัวเราขาดทุนเขาก็เลยอ่ะ
อืม
ไม่แบบไม่อยากให้เอามาลงอะไรประมาณนี้เราก็เลยบอกว่าเราได้ตั้งใจไว้แล้วว่าเราอยากจ้างแพรวพราวมาลง
อืม อืม อืม
คือเรามาอยู่ที่อำเภอภูเรือ
ครับ
ประมาณ5 ปีแล้วเราก็เลยไม่เห็นหมอลำวงใหญ่มาลงไง
อ่ะ
อืม
แล้วเราก็เลยอ่ะเอาพี่แพรวมาลงดีกว่าแล้วเรามั่นใจไงเรามั่นใจในศักยภาพในงานในความแบบ
อืม
ของพี่แพรวอะวงพี่แพรวอะเพราะเราเคยไปเห็นแล้ว
อืม อืม
เราเคยไปดูจริงๆแล้วแกแสดงมา
อืม
หลายปีแล้วเนาะ
จ้ะ
แล้วเราก็เลยอ่ะคนภูเรือยังไม่เห็นเราก็เลยอยากตั้งใจจ้างวงแพรวพราวแสงทองมาลงที่อำเภอภูเรือเพื่อที่อยากให้คนในอำเภอภูเรือน่ะได้ม่วน
อืม อื ม อืม
ได้สนุกสนาน
อืม
ได้เข้าถึงหมอลำสิ่งแพรวพราวแสงทอง
อืม
อืม
เออตอนนั้นเราก็เลยอ่ะคือความตั้งใจแล้วใครจะคัดค้านยังไงล่ะแต่เราตั้งใจแล้วไง
ครับ
อืม
ค่ะ
เชื่อมั่นในความเป็น professional ของวงแพรวพราวแสงทองเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
และก็
อ่า
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างพอออกมาลงแล้วเนี่ย
กระแสตอบรับ
ฮะ
เรา พอจบงานปุ๊บในงานก่อนในงานคนที่รู้จักเราว่าเราเป็นคนจัดเพื่อนๆอะไรอย่างนี้เขาก็พยายามมาถามนะว่าเป็นยังไงขายบัตรอะไรได้ไหมแต่ตอนนี้คนเข้ามาเยอะมากๆแล้วตั้งแต่รุ่นเด็ก
อืม อืม
FC อ่ะเขาบอกว่าเนี่ยเป็น FC แพรวพราวเลยนะ
อืม
รุ่นแก่ก็ไม่เคยออกจากบ้านเนี่ยแม่ไม่เคยดูหมอลำไม่เคยออกจากบ้านเลย
อ่า
แม่ก็ออกมาดูเออ
อืม อืม บางคนเนี่ยบอกว่าเป็น
แล้ว
FC แพรวพราวแสงทองมาตั้งนานแล้วตามไปทุกงาน
อืม อืม อืม
บางคนเนี่ยก็เป็นคนในพื้นที่ที่เป็น FC มีรุ่นเด็กรุ่นผู้ใหญ่รุ่นวัยกลางคนมีทุกรุ่นพูดง่ายๆอืม
อ่า อ่า ก็คือบางคนเนาะบอกว่าอ้าวมาจากพิษณุโลกเลยนะ
ใช่มาจากต่างจังหวัด
พิษณุโลกต่างจังหวัดก็ไม่ไกลนะ100
อืม
กว่าโลเขาก็มาเนาะเขามาตั้งแต่กลางวันเลยนะ
อืม อืม
เออ
มารอ
และเออแแล้วกระแสตอบรับวันนั้นน่ะ จนจบตั้งแต่กลางวัน6 โมงทุ่มหนึ่งคนมารอ
อืม
จนแพรวพราวเลิกตี
ครับ
2คนก็ยังเต็มหน้าเวทีอ่ะ
อืมเสียงที่ได้ยินนะเสียงที่ได้กระซิบก็คือหุยพี่แพรวสวยจังหุยพระเอกซันหล่อจังหุยคู่จิ้น
เออ เออ สวยจังหมวด
จริง
เข้ากันได้ดี
ใช่
อันนี้เห็นด้วย
ใช่
เออ
แล้วคนบอกว่า
ผมยืนถ่ายหน้าเวทีแล้วยังมาเปิดกับสาวสีสองคนอยู่เลยว่าสาวสี
อืม
เจ้าเบิ้งเอ่ยแพ้วจะเบิ้งบอสแพ้ว
ค่ะ
คือสวยมากอันนี้กล้องสดนะ
อ่า
ใช่
คือถ่ายกล้องสดอะแต่ว่าหน้าแกสวยมากอยู่บนเวทีอะ
สวยหน้าเด็ก
อืม
ตัวจริงก็สวยเนาะตอนยังไม่แต่งหน้าเนาะตอนที่เรา
อ่า
ใช่
อ่า
เปิดอะ
ไปหาหลังเวทีสวย
อืม
อ่าฮะแล้วกระแสคู่จิ้นล่ะเป็นยังไง
อื
กระแสคู่จิ้นเหรอจะบอกเลยว่าสาวกุ๊กก็อยู่ในกลุ่มปิด
ม อืม
แล้วไปคุยกับแกหลังเวที
อืม
แกบอกว่าโอ้โหคนอยู่ในกลุ่มปิดอะเกือบ2,000คน
อืม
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 เออตอนนั้นประมาณทุ่มกว่าที่พี่แพรวกำลังแต่งหน้าฉันไปหา
อืม
แล้วพี่ก็ถามฉันว่าเป็นยังไงบ้างหน้าเวที คนเยอะไหมขายบัตรเป็นยังไง
อืม
แกเป็นห่วงเรา เรา
อืม
ครับ
ก็เลยบอกว่าอุ้ยพี่คนมาเยอะมากเลยนะ
อืม
แล้วคนในกลุ่มปิดน่ะก็เยอะมากแกบอก
อืม
เออ แล้วแบบ
อืม
เราดีใจมากเลยที่เราเชิญน้องซันมาด้วยวันนั้น
ใช่ คือสาวไอเนี่ยฟังเสียงกระซิบหน้าเวที
อืม
พอแม่แม่บอกหุยพระเอกซันตัวจริงหล่อมาก
พระเอกหล่อ
อืม
จริง
แล้วแบบเขาจะมีร้องเพลงเกี้ยวกัน
เออ
หยอกกันแล้วแบบ FC หน้าเวทีก็กรี๊ดตามน่ะมันฟินนะบ่าวโจ้ดูแล้วเออฟิ
อืม อืม
ครับผม
นน่ะบางคนนะบอกว่าตามเพจเนี่ยพี่แพลวนะบอกเลยว่า
อืม
โปรโมทให้ดีมากบางคนตามเพจ
ตามเพจ
อืม
ตามการแชร์ของแพรวพราวแสงทองนะคะหรือว่าน้องซันเองโปรโมทว่าจะไปทำการแสดงที่ไหนเมื่อไหร่บางคนก็ตามเพจพี่แพรวมา
อ่า ใช่
อยู่ต่างจังหวัดนะคะอยู่ภาคอื่นก็มา
ใช่
ครับผม
อืม
จะบอกว่า ลองหลังจากงานเสร็จวันที่7วันที่8เนาะแล้วไปหาพี่ในอำเภอภูเรือที่ขาย
อืม
ร้านส่ง แล้วเขาก็เลยลองสุ่มเดี๋ยวพี่ลองสุ่มให้นะว่า คนเขาจะพูดยังไงเขาก็เลยถามว่าเป็นยังไงหมอลำแพ้วผ้ามวนบ่มขึ้นหูยมวนหลาย มวนหลายจวดอย่างเดียวบ่ได้พักเลย
คนอยู่ตอนจนเต้ยลาค่ะพี่น้องขา
บ่เคยเบิ่ง อือ ไม่เคยดูหมอลำแบบมวนขนาดนี้ว่าสัน
จริงพี่น้องครับ
ใช
จน่มีแม่คนหนึ่งเดินมาอีก แม่เป็นจังไดหมอลำแพ้วผ้ามวนบ่ได้ไปบ่ไป แม่สิจ้างมาอยู่ดอก
อืม
อืม
เออพูดอย่างนี้เลยฉันนี่ขนลุก
อืม
แกก็เลยว่าเนเน่ครับผู้จัดนางอยู่นี่อุ้ย
ครับ
อืม
ว่าสัตว์เอามาอีกเนเด้อแม่มากขนาดคันแม่มีอันจะหาดูจะหาคิวหาโอกาสเดี๋ยวแม่จะถามหนูเด้อแม่จะเอามาลง
อืม อืม อืม
หมายถึงว่าเอามาทำบุญมาอะไรน่ะ
อาจจะไม่ต้องปิดวิกแต่เอาเข้ามาช่วยงาน
เออ ไม่ได้ปิดวิกใช่ เอามางานจ้างมางานเลยไม่ให้คนดูเลยเพราะ
อืม
ครับ
อืม
ว่าคนในพื้นที่ภูเรือเขามักมวนมักหมอลำ
มวกมวนใช่เชื่อไหมว่าตั้งแต่เปิดตัวพี่แพรวเนาะกับทีมงานขึ้นมาเนี่ยทุกคนกลูไปหน้าเวที
อืม อืม
ยืน แล้วจนเต้ยลา
ใช่
ไม่มีใครออกมาจากสังกะสีน้อยมาก
แต่ว่า
อืม
ช่วงที่เปิดตัวผู้
อยู่จนจบ
อืม
บริหารเปิดตัวบอสแพรวเนี่ย เป็นช่วงที่คนรุมหน้าเวทีเยอะมาก
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
เออแต่ก็พูดถึงว่าสาวสีเหมือนข้าพุทธเจ้าว่า
ใช่
ถ้าไม่เอาเรื่องดราม่าเรื่องส่วนตัว
ส่วนตัว
อืม
มาเกี่ยวนะครับ
อืม อืม
ถามว่าหมอลำแพรวพราวแสงทอง
อืม
ด้วยคุณภาพด้วยองค์รวมด้วย
อืม
ค่ะ
ภาพรวมของการแสดงทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบงานนะครับเราให้10เต็ม10ไม่หักเลย
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้คือไม่นับรวมเรื่องส่วนตัวของเขาเรื่องไอ้ดราม่าอะไร
อันนั้นก็เรื่องเพิ่น
เขาให้ดูที่ผลงานพี่น้องครับเราต้อง
ใช่
ถูก
แยกแยะให้เป็น ถ้าคนแยกแยะ
ถูก
อืม
เป็นก็จะรู้สึกว่าเขาก็จะเปิดใจแล้วก็มาดูพอมา
ใช่ค่ะ
อืม
ดูแล้วก็จะหลงรักหมอลำแพรวพราวแสงทองแบบนี้แหละ
ใช่
ใช่
พี่น้อง
จริง
ค่ะ
ครับ
ใช่
ก็ถือว่ามาลงภูเรือกระแสตอบรับดีมากๆ และอีกหนึ่งคำถามนะครับ
อืม
ที่หลายๆคนอยากรู้แล้วก็เจ้าภาพงานต่อๆไปก็อยากจะทราบเหมือนกันนั่นก็คือว่า
อืม
ได้กำไรหรือขาดทุน
อ
อ่า
ื ม
งานนี้จะบอกว่าได้กำไรนะจ๊ะ
อ
เอื อคุ้มมากเลยนะคะ
ม อืม
เราเห็น
อันนี้การันตีได้จากเราเห็นจากในอันนี้ส่วนตัวเองนะไม่ได้ไปยืนดูยอดกับเขานะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวคือผมจะล็อกทุกมุมของสังกะสี
อืม
อืม
ผมสี ล็อกสังกะสีพี่น้องครับแล้วไปตรวจอันเบิ่งงานคือ
จ้ะ ไปตรวจยังนะคะ
เป็นแย่งตรวจ
โอ
อืม
้
เราจะเห็นว่าคนเยอะมากแล้วมาถามจากปากคนขายบัตรอย่างสาวสีกับสาวไอเนาะสาวหมอลำ
อืมอืม
อืม
พิวเนี่ย
ใช่
ที่เป็นคนขายบัตรสองคนเนี่ยก็เขาก็บอกว่าโอ้ขายบัตรได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วพอเรามานั่งคำนวณแล้วก็โทรมาถามผู้จัดนี่แหละอย่างสาวกุ๊กนี่แหละ
อืม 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 อืม
สาวกุ๊กขอคำตอบเลยอะสั้นๆได้ใจความเลยได้กำไร
อืม ได้กำไร
ใช่ไหม
ได้กำไรถึงว่าจะไม่มากเหมือนในกรุงเทพในอะไรที่มันในจังหวัดใหญ่ๆเนาะแต่เราก็ดีใจภูมิใจที่เราทำสำเร็จ
ครับ
ที่เราได้จ้างแพรวพราวแสงทองมาให้คนภูเรือคนในพื้นที่ดูเออเราภูมิใจเราดีใจที่ผลการตอบรับนะมันดีคนชอ่บ
อืม ใช อืม
เออ
กำไรคือความสุข
ใช่
กำไรที่เห็นคือความสุข
อ่า
อืม
ของพี่น้องชาวอำเภอภูเรือเนี่ย
ค่ะ
และก็พี่น้องชาวอำเภอใกล้เคียงนี่ถือว่าเป็นกำไรที่ทางผู้จัดเองอ่ะ รู้สึกว่าเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นกำไรที่มันมหาศาลมันมากมายเลยนะ
ใช่
อืม
ก็ดีใจด้วยเนาะ
ถูก ใช
อืม
และอีกอย่างที่ขอเสริมนิดนึงนะคะเพราะ
่
ครับ
วันงานวันนั้นที่เราขายบัตรขายตั๋วอยู่ด้านหน้าเนาะหลายคนทที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียง
อ่าฮะ
เขาไม่ได้คิดจะมาเลยแต่
อ๋อ
เขาได้ยินเสียงที่หมอลำเนี่ยได้ขึ้นทำการแสดงเขาบอกอู้ม่วนแท้
อืม
เครื่องเสียงคือม่วนแท้คนหล่อคือม่วนแท้
ครับ
เขาก็เลยกลับมาแบบตั้งไม่ทันตั้งตัว
อืม
มาแบบ
อืม
walk in เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ
อืม
ครับผม
ขายบัตรจนถึงเที่ยงคืน
อืม
อืม
อีหลีนะคะ
ขายบัตร
ถือว่า ลบคำสบประมาทได้
ตีหนึ่ง
อืม
สำเร็จ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ถือว่า พวกคุณเนี่ยผู้จัดเนี่ย
อืม
แล้วก็หมอลำเองเนี่ยหมอลำแพรวพราวแพรวพราวเนี่ย
อืม
ถือว่าคุณมาทุบสนามปราบเซียนแตกครับ
ถูก
ค่ะ
ถูก
ขอแสดงความยินดีกับผู้จัดด้วยและก็ผู้จัดรายต่อไปด้วยที่จะจ้างหมอลำแพรวพราวแสงทองมาฟังจากปากผู้จัดรายนี้ที่มาจ้างภูเรือซึ่งเป็นงานหินแล้วก็เป็นพื้นที่ปราบเซียนจริงๆอยู่บน
ค่ะ ไกลด้วย
อืม
เขาพี่น้องครับยังได้กำไร
อืม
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 เพราะว่าของเขาดีจริง
อ่า
ของเขาดีจริงแล้วงานหนาสิจ้างอีกบอ
ถูก งานหน้าต้องจ้างแน่
อืม
ต้องจ้างแน่นอน
ครับ
อืม
ค่ะ
อืม
อ่า แต่ว่าต้องดูว่า
มั่นใจได้เลยใช่ไหมเนาะ
ที่ไหนเมื่อไหร่
ที่ไหนเมื่อไหร่ เพราะสาวกุ๊ก
ครับผม
ได้ย้ายกลับมาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบล
อืม
เออ
ก็อาจจะเป็นที่ใหม่ก็ได้
อืม
อืม
ค่ะ
อ่ะเนาะองค์รวมองค์ประกอบโดยรวมถือว่าสมบูรณ์แบบและในงานก็ไม่มีอะไรที่มันไม่คาดฝันเลยทุกอย่างมันราบ
อ่า
ใช
นี่ราบรื่น
รื่น
่ใช่ใช่
มากค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราในฐานะเพื่อนเนาะแล้วก็ในฐานะ FC แฟนคลับของทางหมอลำแพรวพราวแสงทองด้วยเรารู้สึกเราก็ภูมิใจแล้วเราก็รู้สึกสบายใจแล้วมีความสุขที่เห็นทุกอย่างมันออกมาได้ดีแบบนี้พี่น้องครับแล้วคนภูเรือเองก็
อืม อืมอืม
ชอบแล้วก็คนภูเรือเองเขาก็อยากให้มาอีกนี่คือเป็น เขาเรียกว่าเหมือนเป็นเสียงคำขอบคุณจาก FC แฟนคลับทางภูเรือด้วยครับผม
อืม
ค่ะ
งานหน้าอยากให้มาอีกครับอ่ะ
อืม
โอเคครับ
โอเค
โอเคเนาะมีอะไรจะพูดประมาณนี้ละ
โอเคค่ะ ค่ะ
ค่ะไว้เจอกันนะจ๊ะบ่าวโจ้
ขอบคุณนะคะขอบคุณเขมราฐแล้วก็สาวไอีด้วยนะคะ
สาวส
ค่ะ
อืม
ครับ เราไม่ค่อยได้
อ่ะ พี่น้องคะก็ฟังจากปากนะคะผู้จัดอย่างสาวกุ๊กเขมราฐแล้ว confirm
ค่ะ confirm
ว่าอืม
ทั้งมวลทั้งมีความสุขทั้งได้กำไรค่ะ
ถูกต้องนะคะรับรองว่านะคะคุณไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะ
อ่า ไม่ผิดหวัง ค่ะ
จ้ะมื้อนี้ค่ะสาวไอกับสาวกุ๊กก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ